สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่หกสิบเจ็ดกันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่หกสิบเจ็ดกันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้ของท่านเป็นชุดกรรมการเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สองของท่านเป็นพระปิดตานะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาสร้อยคอนะท่านไว้ห้อยบูชาพระเครื่องนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสองเส้นของท่านหมายเลข ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ อยู่รับชมไปพร้อมกันเลยนะท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยค่ะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยนะท่าน เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ พระราชสังวรพิมลนะท่าน รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านดูหน้ากล่องนะคะ ให้ดูหน้ากล่องกันก่อนค่ะ หลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะท่าน กรรมการค่ะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อเปียกทองค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะคะ ท่านใดสายตรงหลวงปู่โตะไม่ควรพลาดค่ะท่าน ท่านจะได้รับทั้งสามเหรียญอยู่ในกล่องกรรมการกล่องเดิมๆเลยนะคะ หากันยากค่ะ สามเหรียญเลยนะท่าน เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ เหรียญพัดยศนะคะท่าน ชุดนี้นะคะ ท่านใดศรัทธาได้รับทั้งสามกล่องเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ชุดนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน พระครูวิริยกิตินะคะ หรือหลวงปู่โต๊ะค่ะท่าน อายุท่านแปดสิบสองปีนะคะ เหรียญเก่าค่ะท่าน เหรียญเก่าเหรียญงามเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยังตีค่ะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ มาดูเหรียญที่สองกันค่ะท่าน รายการนี้นะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะท่าน หูห่วงมาพร้อมหูห่วงเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเยือนอินเดียค่ะ ปีนี้นะคะ ปีหนึ่งเก้าค่ะท่านหลังเยือนอินเดียนะคะ มาดูเหรียญที่สามกันค่ะ ขออนุญาตนะคะ รายการที่สามวันนี้ท่านเหรียญพัดยศของหลวงปู่โตะนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันของท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นหลังยันตรีนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งหกค่ะท่านใดสนใจหมายเลขหนึ่งนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะท่านที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทพร้อมส่งได้รับถึงสามเหรียญเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะ เป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตนะคะวัดประดู่ฉิมพีของท่านปลุกเสกนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคุณท่าน ท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์ค่ะปิดตาหลวงปู่โตนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน เป็นองค์หล่อนะคะปิดตารายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะได้รับถึงสามองค์ค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะรายการนี้ที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านดูหน้ากล่องนะคะมีสัญลักษณ์นะคะอักขระไว้ชัดเจนค่ะท่านใดตามหาตามเก็บพิมพ์นี้กันอยู่นะคะไม่ควรพลาดของท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ องค์นี้ของท่านเป็นเนื้อเงินผสมนะท่านเนื้อสำริดเงินเก่าผสมนะคะปิดตาของหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลายท่านยังไม่มีรุ่นนี้พิมพ์นี้เก็บนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ สามองค์นะท่านวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน ช่วงนี้นะคะเหรียญท่านนะท่านเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางของท่านปีสามแปดนะคะ องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อเกษมเลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะวันนี้ไปไวนะท่านให้ทันกันนะคะไม่รอช้านะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เนื้อเปียกทองน้องท่านเหรียญพ่อฉุยนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยน้องท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะด้านหลังท่านดูค่ะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยด้วยนะคะ เป็นลายฉลุงดงามมากๆของท่านขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะให้ทานกันค่ะท่านแบ่งปันกันไปนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้ค่ะเป็นชินราชนะคะท่านองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชเป็นพิมพ์แต่งนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะตรงซุ้มนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นสละสลวยมากค่ะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาและลูกค้าทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าวันนี้นะคะ ท่านใดศรัทธาพระพุทธชินราชนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พร้อมมุ่งห่วงเลยนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปค่ะท่านที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ หรือว่าถ้า เข้ามาก่อนนะคะ ถ้าข้อความเข้ามาก่อนหนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะคะ ท่านจะได้รับนะคะคาถาบูชาหลวงพ่อทิมไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญของท่านเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อโค้ดด้วยนะท่านมีหมายเลขเจ็ดห้านะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะเหรียญสวยเหรียญเก่ามากๆเลยนะท่าน ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ได้รับเหรียญพร้อม ใบคาถาไปด้วยนะคะ ท่านดูค่ะคาถาด้านหลังนะคะ วัดระหารไร่นะคะ มีสัญลักษณ์ค่ะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาเลยนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชของท่านองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะท่านเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์อินโดจีนนะคะ พระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนค่ะ เนื้อผงค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่าน องค์นี้นะคะเลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะ เป็นเลี่ยมรอยองค์กันน้ำค่ะ พร้อมกรอบนะท่านเลี่ยมกันน้ำอีกทีแล้วก็พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สวยมากๆท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านดูนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อไม่บิ่นไม่แตกหักค่ะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆนะท่านไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะวันนี้ค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ องค์นี้ค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะท่าน อายุท่านนะคะแปดสิบสองปีเป็นเหรียญปีศูนย์สามเนื้อทองแดงรมดำค่ะ วันนี้ให้ทันกันนะท่านไปไปไวนะคะ ไม่รอช้าค่ะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือแคปหน้าจอได้เลยนะท่าน เหรียญพ่อแดงรายการนี้ปล่อยเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านด้านหลังยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะได้เหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้ของท่านเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะองค์นี้นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะด้านหลังเป็นหลังหนังสือค่ะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะคะองค์นี้องค์งามของท่านท่านใดสายหลวงพ่อทวดนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะท่านได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆนะคะท่านรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านดูหน้าเหรียญค่ะหน้าองค์พระท่านเต็มนะคะปล่อยแบ่งปันกันไปของท่านที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้น้องท่านได้แบ่งปันมานะคะพระบ้านพระเก่าเก็บสะสมบุญหิ้งเลยนะคะท่านดูค่ะมาพร้อมกล่องเลยนะคะกล่องเก่าเดิมค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะสมเด็จรายการนี้ค่ะ องค์สภาพสวยนะท่านเนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะมวลสารดั้งเดิมค่ะฐานท่านเต็มนะคะอกท่านเต็มของท่านฐานไม่แตกไม่บิ่นนะคะ วันนี้ปล่อยเลยนะคะให้ทันกันนะคะท่านที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ของท่านได้แบ่งปันมานะคะองค์นี้นะคะรีบนำมาขึ้นไลน์ให้กับคุณท่านเลยนะคะ ท่านใดนะคะ เก็บอยากเช่าบูชาเก็บไว้ศึกษานะท่านรายการนี้นะคะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองนะคะหมายเลขสิบสองวันนี้ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมเช่นกันนะคะ ท่านดูสภาพกล่องนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะคะท่านท่านดูนะคะอกท่านเต็มนะคะฐานท่านเต็มค่ะมวลสารดั้งเดิมเลยนะคะดูมุมไหนก็สวยมากๆค่ะท่าน เป็นพิมพ์พระสมเด็จนะคะท่านใดนะคะอยากเช่าบูชานะคะท่าน วันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าได้เก็บกันนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านให้ท่านได้เช่าบูชาเก็บหากันนะคะองค์นี้ค่ะ พระสมเด็จนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระคงของท่านกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ เป็นพระคงนะคะท่านองค์นี้ค่ะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมเก่าด้วยนะท่านรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันกันเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณค่ะองค์นี้อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะท่านเนื้อดินเผานะคะ เป็นเลี่ยมจับขอบเงินผสมนั้นนะคะท่านด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะท่านเลี่ยมจับขอบค่ะพร้อมห่วงเลยนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะท่าน ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะ องค์นี้เป็นท่ากระดานค่ะท่านเป็นพระท่ากระดานเนื้อสำริดเงินนะคะ พร้อมหูห่วงเลยนะท่านเป็นท่ากระดานนะคะรายการนี้ค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านสี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกน้องท่านเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะองค์นี้น้องท่านเหรียญท่านเก่ามากๆเลยนะคะอยู่ในชุดเลี่ยมชันมากค่ะ นี่ค่ะท่านด้านหลังนะคะตรงหูห่วงท่านดูนะคะก็จะมีสายซีนมีผ้ายันผูกอยู่นะคะท่าน วันนี้ไม่รอช้านะคะท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปของท่านมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะปีหนึ่งแปดของท่านเหรียญท่านเก่าเดิมมากๆค่ะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อเกษมนะคะรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญกองพันของหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่าน องค์นี้นะคะจุดแรกท่านดูค่ะต้องมีตอกคดกงจักรนะคะดวงตาท่านกลมเป็นหยดน้ำเลยนะท่านจมูกโด่งลายเส้นขอบปากนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นลึกของท่านไม่พลาดนะคะ สวยมากๆของท่านดูมุมหน่อยก็สวยนะคะรายการนี้ท่านใดศรัทธาพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะคะปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน เหรียญกองพันรุ่นหน่วยรบนะคะกองพันลำปางค่ะ สวยมากๆค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะหมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของท่านวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อว่านค่ะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะรายการนี้นะคะ เนื้อว่านค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยน้องท่านแบ่งปันกันไปนะคะองค์นี้นะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันค่ะ เป็นพิมพ์เตารีดนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะท่านหลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งของท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะพ่อทวดองค์นี้นะคะถ่ายจากกล้องสดเลยนะท่าน นี่ค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีของท่าน องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นแรกนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ รายการนี้ท่านดูแขนนะคะ สวยมากๆค่ะ นิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะ องค์นี้นะคะ ท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ ปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะคะ ท่านใดศรัทธาค่ะ ปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบวันนี้ของท่านเป็นปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองค่ะ ใต้ฐานนะคะ ฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกค่ะท่าน จัมโบ้รุ่นที่สองเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ เก็บกันให้ทันนะท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ องค์นี้ปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการน้องท่านพอลดได้นะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ท่านใดรับคู่นะคะ ปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกกับรุ่นที่สองนะท่านมีส่วนลดราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้ขออภัยด้วยนะคะ เป็นปิดตากระหนกข้างของหลวงปู่โตค่ะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์เช่นกันนะคะ ท่านดูนะคะ ลายกระหนกข้างค่ะ ลายคมลายชัดเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านนะคะ เก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆท่านไม่ต้องกลัวกลัวว่าเนื้อจะหักนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อองค์พระจะไม่สมบูรณ์นะคะ องค์นี้งดงามค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์กระหนกข้างปล่อยแบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ท่านใดรับหลายองค์หลายรายการลดได้ค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้เป็นปิดตานะคะท่าน ปิดตาปลดหนี้ค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดสองดอกนะคะ เนื้อผงใบลานนะคะท่าน แช่น้ำมนต์เช่นกันค่ะ มาพร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลัง ยันนะนะคะท่าน ท่านใดนะคะสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะรายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่านหากท่านใดรับคู่นะคะรับหลายรายการของท่านมีราคาพิเศษมีส่วนลดให้นะคะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันค่ะท่านแบ่งปันกันไปนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามวันนี้นะคะเป็นเจ้าสัวค่ะท่านองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะงดงามมากๆค่ะท่าน พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่านได้ไปได้บู บูชาได้สวยๆเลยนะคะรายการนี้ค่ะมาดูกันนะท่านด้านหลังค่ะ ต้องต่อโค้ดด้วยนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะได้ราบผล ภูลทวีค่ะของหลวงพ่อเกษมค่ะองค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะรุ่นเจ้าสัวค่ะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่านองค์นี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่วันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่าน องค์เก่าองค์งามเช่นกันนะคะรายการนี้นะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมกรอบทองให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะปล่อยเลยของท่านที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทของท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะหมายเลขยี่สิบห้าวันนี้ค่ะท่านองค์นี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยค่ะท่านองค์นี้นะคะเป็นพระ สมเด็จของหลวงพ่อกวยค่ะด้านหลังยันพ่อกวยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะเส้นนะคะท่านดูเส้นสายฝนนะคะวิ่งชัดๆเลยนะคะองค์นี้ค่ะใบหน้าท่านยังเต็มนะคะองค์งามค่ะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะปล่อยเลยค่ะท่านที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะท่านวันนี้นะคะท่านใดนะคะอยากมีตามหาสร้อยสักเส้นน้องท่านไว้บูชาพระเครื่องนะคะแนะนำเส้นนี้เลยน้องท่านไม่พลาดนะคะเส้นยาวนะท่านสวมคอได้เลยนะคะเป็นเส้นยาวค่ะ เส้นยาวเลยนะคะขออนุญาตสักครู่นะคะท่านให้คุณท่านดูนะคะเดี๋ยวขออภัยด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นเส้นยาวเลยนะคะท่าน เป็นลูกประคำนะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นแม่เหล็กค่ะตรงนี้นะคะดูดแม่เหล็กติดนะท่านแต่ละลูกดูดแม่เหล็กติดนะคะคุณท่านนะคะห้อยบูชาพระเครื่องได้สามองค์เลยนะคะมีสามห่วงให้เลยนะคะท่าน ขออภัยด้วยนะคะนี่ค่ะห่วงแรกนะคะห่วงที่หนึ่งค่ะห่วงที่สองนะคะห่วงที่สามนะท่านบูชาพระเครื่องได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน ตรงนี้นะคะเป็นเหล็กไหลนะคะดูดแม่เหล็กติดนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะสามหูห่วงแบบนี้เลยนะคะบูชาพระห้อยบูชาได้สามองค์เลยนะคะท่านใดศรัทธานะคะสร้อยเส้นนี้นะคะหมายเลขยี่สิบหกค่ะวันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะรายการนี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทของท่านเส้นงามนะคะ ท่านบูชาได้ถึงสามองค์เลยนะคะมีสามห่วงค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเส้นของท่านสวยไม่แพ้กันนะคะ ทำมาจากเหล็กไหลเช่นกันของท่านตรงนี้ดูดแม่เหล็กติดนะคะ นี่ค่ะงดงามค่ะ ห้อยองค์พระได้สามองค์เช่นกันนะคะท่านตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองนะคะแล้วก็หัวตรงนี้สามนะคะตรงนี้จะแต่งด้วยหนูไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะท่าน ตรงนี้เป็นแต่งด้วยสีขาวนะคะท่านใดสนใจเส้นนี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ เส้นนี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะท่าน ห้อยองค์พระได้สามห่วงเลยนะคะสวยมากๆค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะหนูลงคลิปทุกๆวันนะคะท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน สนใจรายการไหนนะคะแจ้งปิดได้เลยนะคะปิดให้ทันนะคะไม่ควรพลาดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ